สวัสดีครับ ผมต้นทรัพย์ทวีครับมื้อนี้ก็อยู่กับหน้างานไถนาครับ ไถผาน3ครับ ไถปิ้นดินครับ กับผาน CMT รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกครับ ใส่โค้งผานใหญ่มาใส่ หนักโพด พาไปเบิ่งลองขี่ไถ พอได้อยู่เด้อครับเลิกเติบอยู่เด้อนี่ ดินกับแก้นครับ ดินให้น้าเพื่อนนี่ นี่ครับหน้างาน4 ไร่ครับมื้อนี้ เวลายังอีกงานหนึ่งวันในไทยอยู่ โค้งผานไงครับผานฟอร์ด CMT รุ่นบุกเบิก รุ่นแรกพุ่นละไป ดินแก้นครับ เอาเลือกเท่าใดแห่งดีครับเจ้าของนาเพิ่นว่า เขาได้ซ้ำนี่ละ ฐานจนเหียนแล้วละเหลือซ้ำใบ24เนี่ยครับ จากใบ26ลากโค้งผ่านใหญ่ๆหนักๆ โอ้ ได้ขาดเครื่องเลยป่ะนี่พี่น้อง กบ ขาดเครื่องเลยป่ะนี่ โอ้มันอยู่ในหัว ดินกับแก่นครับ ต้องใช้ผาน3 ตะเวนก็ค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแล้วว่าพุ่นละ 2-3 ทุ่มก็สิแล้วบ่บุมื้อนี้ พอกันไหมคลิปหน้าครับมันสิค่ำก่อนไถนาก่อน